เราได้ลองทำเนาะ เพราะอันนี้เราเอาไปเขามอบไปเลยนะ ขนมเนาะครับก็ไปทำก็หลักการที่เรา เราก็จุดตะเกียงครับตะเกียง แล้วก็จุดยากนี้ก่อนเนาะ คนมันระเหยไงเราก็ ที่หนึ่งมันไม่ค่อยดูด ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
จุดเป็นปะน่ะ <laughs>
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น ใช่ครับ 95% เนาะอันเดียวกัน
จุดธรรมดาก็ได้มั้ง
แต่ว่าไอ้ล้างแผลแล้วใช้ไอ้สีฟ้าก็ได้นะไอ้สเปรย์ฆ่าเชื้อเนี่ย
ค่ะ
ก็จุดเลยครับ
จุดธรรมดาเลยเออ
ไม่ได้จุดนานวะเนี่ยนะ ใช้แก๊สแล้วเนาะ
<laughs> รุ่นนี้เกิดไม่ทันค่ะ
ทุกวันนี้จุดแต่แก๊สแล้วไม่ต้องใช้นี่แล้วนะฮะก็ ถนัดมือไหนครับถนัดเอาไงดีเอาไปอยู่ด้านไหนดี
ขอ ทาง
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
มือ เวลาถนัดนะคะความถนัดของคนเราจะไม่เหมือนกันเนาะ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ
ทีนี้เวลาถ้าเราถนัดขวา
จุ่มนี้เสร็จเองก็ยกไปนี้ไหมหรือว่าลองดูเนาะ
เราก็เอาอุปกรณ์โดยเฉพาะอะไรฮะ
จุ่มนี้ไปเลยครับจุ่มลึกไปเลยจุ่มไปเลย
แต่แอลกอฮอล์ที่อยู่ในขวดแก้วนะคะไว้ทางขวามือ
ครับ
นะถ้าเราถนัดขวานะ เอาตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วก็เอาขวดแก้วแอลกอฮอล์ที่ใช้ล้างเครื่องมือเนาะไว้ทางขวา แต่ถ้าเราถนัดซ้ายไหนมีใครถนัดซ้ายไหมคะ
ครับ
แก๊งซ้ายเยอะไหม <laughs> ไม่เยอะไม่เยอะ ถ้าซ้ายก็ไว้ซ้าย
อ๋อ
ไม่ใช่พอเห็นเขาทำขวาแล้วก็บิดไปขวา
อันนี้ไว้งี้ก่อนครับ ยกไม่ได้ไว้งี้ก่อน
แล้วมันจะลวกมือเปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนได้
ฆ่าเชื้อ ครับ
ถ้าเราถนัดขวาเอาไว้ด้านขวา
ให้มันลุกไหม้ครับ นี่แหละครับ
ถ้าเราถนัดซ้ายไว้ด้านซ้ายนะคะ
ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดพอก็จุ่มอีกเดี๋ยวมันถ้าเกิดไม่ไหม้แล้วก็จุ่มอีกครั้งเลยครับ
ค่ะ
นะ
ลองให้คนอื่นก็ทำมั่ง
ค่ะ เอาให้เราแบบคล่องแคล่วในการทำงานนะอย่าให้ไฟลวกก็พอนะ
คิดว่าเนาะ
ทีนี้เวลาวางนะคะเวลาวางเครื่องมือ
อืม
นะคะวางเครื่องมือให้วางเฉียงเฉียงเวลาเราหยิบมันจะได้หยิบง่ายนะวางทะแยงทะแยงนะคะ
ไปก็จัดการให้ก็
รู้สึกได้กลิ่นจุดไฟแล้วใช่ไหมคะ
เผาไปเลยเผาเนี่ยไอ้นี่สำคัญตอนตัดเนาะตัดชิ้นเนื้อครับ มันต้องไม่มีเชื้อพวกราพวกแบคทีเรียอยู่นะครับเพราะเชื้อนี้ถ้าเกิดมันไปปนเปื้อนในอาหารเลี้ยงเชื้อมัน จะเน่าครับไอ้ต้นอ่อนเราก็เน่าไปด้วยครับ มันสำคัญตรงนี้เทคนิคเรียกเทคนิคปราศจากเชื้อ อย่างนี้เนาะคิดว่ามันโอเคแล้วเนาะครับสีแดงแป๊ดเลยมันแดงฆ่าเชื้อแล้วครับลองดูครับ ไอ้นี่ก็อย่าไปสัมผัสเลยเนาะเราก็วางปลายมัน ไม่ให้มันสัมผัสอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวมันปนเปื้อนครับ อ่า ร้อนนะใช่ ไหนลองได้ใครลองทำดูบ้างอ่ะ ไว้ทางนู้นใช่เออมันจะไหม้เพราะอย่างงี้นะ อ่า ลากมานี่เออใช่เนาะใช่ดีแล้วครับต้องระวังมือตรงไหนนะพอลากมาปุ๊บขานี้ปุ๊บลุกเลยเนาะใช่ ถูกแล้วครับ อันนี้ อันนี้อยู่ด้านไหนเอ่ย อันนี้ผ่านนี้โอเคอย่างเงี้ยอ่ะลองดูอ่ะลองทำเลยนะอ่ะ
ทำแบบนี้ก็ได้นะแต่ต้อง
ต้องฆ่าเชื้อ
เออ คือคนย่างไก่อยู่เฮา
เรา
อืม
อะไรเงี้ยไวรัสก็ฆ่าหมดแล้วครับให้มันมีครับนะ
อย่าเอาหัวไปไกลหลายมันไหม้หัว
<laughs> หมี <laughs> ท้องจักบาทนะเกาะ
อ้าวทำไมถอยหนีกันหมดเลย
อ่ะ
เอานวล
เนี่ย ฉีดมันล้างมือเสร็จแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็คือเราเกาะติดสถานการณ์
ก็เช็ด แต่ผ้าเนี่ยค่ะถ้าเป็นผืนบางกว่านี้ก็จะดีมาก นะ
กำลังจะสาธิตการ
ผ้าเนี่ยเวลาเราจะเอามาใช้ก่อนมาใช้เราก็ต้อง
ตัดแต่งเนื้อเยื่อนะคะ
เนี่ยค่ะ แล้วเราก็
ทำน้ำดีๆด้วย
เหมือนฉีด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 ให้ทั่ว ฉีดฉีดฉีด
แต่พอได้ก็ได้
อันนี้ก็ไว้ข้างๆตู้นะไว้ข้างตู้อันนี้ในตู้เขตนี้เนี่ยเขตในตู้
อืม
เราก็เช็ด
ตู้ลงหน
ก่อนจะเอาเข้าทุกอย่างเราก็เช็ดตู้นะคะเช็ด สมมติอาหารอยู่ข้างนอกก่อน เข้ามา พวกนี้อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกนะครับ
พวกนี้ก็คือเหมือนกับฆ่าเชื้อไว้หมดแล้วแล้วก็เอามาคลี่ใส่นะ ทีนี้อุปกรณ์ทุกอย่างก่อนจะเข้าตู้ แม้แต่ตัวนี้นะ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกครับ
ก็ก่อนจะเข้าตู้ เราก็ฉีดแล้วเราก็เช็ด เช็ด เช็ดนะคะ เช็ดแล้วเอาเข้าตู้ ตัวนี้ก็เช็ด แล้วเอาเข้าตู้ เช็ดแล้วก็เข้าตู้
เชื้อครับ
ทุกอย่างจะเข้าตู้แม้แต่มือเนี่ยค่ะถึงข้อศอกเลยนะเวลาทำเข้าตู้ ปึ๊บ ไม่ขีด ตะเกียงก่อนจะเอาเข้า
ไม่ขีดนี่เช็ดนะครับ
ไม่ขีดก็เช็ด
จุดไม่ได้จุดเปียกแล้ว
จะจุดติดไหมเนี่ย
อาจารย์เปิดพัดลมเลยครับ
จะได้นะ
เปิดไฟ เปิดได้ตอนนี้อาจารย์เปิดไฟ
ใช่ลืมเปิดพัดลมเนาะ
อาจารย์
นี่เปิดพัดลม
อาจารย์ครับ กดข้างบน
เอาตัวนี้นะ
กดข้างบนครับข้างบน
ตรงนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้ตัวนี้ค่ะเราใช้ไฟแช็กก็ได้ใช้ไม้ขีดก็ได้แต่ถ้าไฟแช็กเราก็เช็ดนิดนึงนะ เนี่ยเราก็เอา มาจ่อตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เข้าไปจด
จุดข้างนอกนะอาจารย์นะจุดข้างนอกแล้วค่อยเอาเข้าไป
เห็นไหมเมื่อกี้ที่อาจารย์ดึงลงเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะเยี่ยมมากเลยยี่ห้อนี้
ยี่ห้อนี้ดีจังเลยค่ะ
นี่
ซื้อที่ไหนคะ
DIY
DIY
เลวะดีไปอะค่ะอ๋อ
ได้ครับ
DIY บ้านเรามีทุกสาขา
คุณยิงแก๊สนะ20 บาท
เอ้า
จานทำไมมันไม่ติดอะคะ
ไม่อันนี้มันเติมแก๊สได้
มันไม่ติดอ่ะ
ใช้แก๊สกระป๋องเติม
ขอแอร์ออก
แอร์ปิดนั่นแหละครับปิดสวิตช์นั่นแหละครับดูได้ครับ
ลมเป่า นะคะใครถนัดซ้ายก็วางซ้ายไม่ได้ fix นะคะ ระวาง ทีนี้เครื่องมือนะคะควรไปเกือบชิดข้างในตู้เนาะ แต่ไม่ใช่ไปชนเลยนะเกือบชิดค่ะ แล้วตรงนี้ เป็นที่ทำงานของเรา
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็จริงๆใส่แมสก็ได้ ถ้าไม่ใส่แมสก็โชคดีที่มีกระจกบังเนาะ
อือฮึ
กระจกบังเรานะ บางทีบางคนทำจนชินชะโงกไปลืมว่าเป็นกระจก ทีนี้แอลกอฮอล์นะคะ
ตู้มันเลยต้องเอียง
เพื่อความมั่นใจอ่ะเราก็ เอาแช่
เอาแช่เลย
เราจะแช่ไว้ค่ะ
จะใช้ประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ ทีนี้เนี่ยค่ะด้ามมีดกับใบมีด เวลาถอดต้องระวัง มันเป็นด้ามมีดเหมือนมีดผ่าตัดอะ
จิ้มลงเลย
เนี่ยค่ะถ้าจิ้มมันจะหักใช่มันหัก ใบมีดเห็นตัวล็อกไหมคะตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงนี้ล็อก เวลาใส่มันมีที่ล็อก ใส่ จับให้ดีๆนะคะไม่ใช่ไปจับอีกด้านหนึ่ง เนี่ย แล้วก็เราใส่ จริงๆมันจะมีมีดใบใหม่เนี่ยเขาจะมี ที่ซีลปิดไว้เราจะไม่ถอดออกโลนๆอย่างเงี้ย เราจะแกะออกเพราะนั้นเขาคือฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันก็เอาใส่มันจะดังแก๊ก เนี่ยค่ะคือลงล็อก
อืม
เนี่ยตัวนี้ถ้าใส่ถูกเขาจะอยู่ด้านนี้เดียวกัน บางทีเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแต่ถ้าใส่ให้ถูกต้องมันก็จะ safety เรานะคะ ทีนี้ ส่วนมากแล้วอ่ะพอเสร็จแล้วเขาฆ่าเชื้อมาแล้วเราก็ไม่ค่อยไปทำอะไรเขาเราก็วางไว้ แต่ถ้าเราใช้บ่อยๆเราก็ต้องเอามาล้างอยู่ดี นะคะ จะแช่ไว้แช่95ทีนี้เวลาผ่านไป นะคะผ่านไป วิทยุ ไม่เกิน45องศานะคะ ก็เหมือนกัน ก็ไม่ให้มันเยิ้มจนไหลนะ
ทำงานใต้ไฟ อืม
ผ่านไป
แอลกอฮอล์ด้วย จริงๆอ่ะตู้ไม่มีแต่ถ้าโรมมิ่งแบบเนี้ยได้
เอาไป
ก็คือ
นี่สมมติในตู้นะคะ
มันจำเป็นไม่มีก็คือไม่เป็นไรอย่างน้อยไม่ได้ทำงาน
เนี่ยค่ะ
มันไม่100% ไม่มี 100% ในตู้ติดเชื้อ
แค่นี้ค่ะ ถ้าวางตั้งเรียบร้อยค่ะ
อืม
แอลกอฮอล์ไหลมาใส่มือค่ะสะอาดเลย
เก็บกลับไปนะให้ด้วย
มันเป็นการฆ่าเชื้อเราล้างมือเนาะ ทีนี้เวลาเรามองดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า forceps ของเราอ่ะมันจะเข้าไป ในขวดมากแค่ไหนเราก็ ให้เปลวไฟมันผ่านออกมาแค่นั้นแหละค่ะ นี่เราก็เตรียม ให้ยาวพอที่จะปิดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ ถุงพลาสติกลงไป แต่
น่ากินมากเลย
โอ้โหผู้จัดจานสุดยอด
อาจารย์อาทิตย์จะต้องไปเรียนรู้นะคะ จับสำรับแบบถ่ายรูปมาสุดยอดมาก ขนมตามแม่โม
ไหนว่าเอานิดเดียวคะ
ใช่ไหม
นิดเดียวไหนว่านิดเดียวคะ
เดี๋ยวเอามาแล้วมาหั่นอีกที
อืม
ในนี้ใครเป็นคุณกมลทิพย์โกยทองไหมคะ คุณกมลทิพย์
ไม่อยู่
ที่อยู่อะค่ะ
ต้องล้างออก
ไปล้างไปล้างไปล้าง
ตรงนี้
ระวังมือค่ะ
อืม
ใช้ใบง่ายกว่า แต่กล้วยมันเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวต้องใช้หน่อ
เอาตรงกลางเหรอ
ต้องเอาออกเยอะเลยค่ะ ค่อนข้างสกปรกมาก
ที่เห็นเนาะ
ปอกออกข้างใน
เอาข้างในเนื้อ
มองไม่เห็น
เนื้อเยื่อออก เนื้อเยื่อข้างนอก
เอาตรงกลางมันเหรอ
ใช่
เอาใจมัน
อะไรนะคะ
ตัวไหน
เห็นไหม
บีกเกอร์ อันนั้นเปล่าหรือเปล่าคะ อันบีกเกอร์อะ ได้ไหมคะ
เอาแต่ตรงกลางๆมันใช่ไหมหรือยังไง
มันทำความสะอาดผิวมันก่อนนะครับ
อย่างนี้
ปอกขาปอกขา
พัชรินชอบอยู่แล้วทำเรื่องใช้มีดใช้อะไรนี่พัชรินชอบ
ขั้นตอน
ปอกขา
นี่เราได้แล้วเราก็มาล้าง ไอ้โทษนะคะปลั๊กไฟ
มีน้ำด้วย
นึกว่าก๊อกเฉยๆเหรอ
อาจารย์มันคือ
เห็นนี่นึกถึงไอ้เวลาไปถอนฟัน
เปิดเองให้ได้น้ำพี่กบเหรอ
ตื่นเต้นเห็นน้ำไหล
อาจารย์แหม่มเขาภาควิชา อาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่มที่ไป เจอกันที่นั่นไง บ้านแก้ม ภาควิชา
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวได้ แล้ว ก็เอาตัว เนี้ย
ไฮเตอร์
เออ
อาจารย์ใช้น้ำขวดได้ไหมคะน้ำขวดที่น้ำขวดดื่มที่เขาขายกัน
ได้ค่ะ น้ำสะอาดได้หมด
ก็ต้องไปฆ่าเชื้ออีกค่ะหรือไม่ต้องแล้ว
ก็ไปต้มไงคะ
ต้มเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้มเนี่ยเราก็ ออโตเคฟที่คือทางวิชาการเนี่ยเขาจะใช้นึ่งความดันไอโดยกระบวนการของเขาแต่ของเราภูมิปัญญาเราก็จะใช้ต้มแบบของเราปิดฝามันก็สะอาดเนาะ เสร็จเราก็ใช้ไอ้ตัวฆ่าเชื้อ นะคะ
อันนี้ของอาจารย์บอก
ใช้ตัวนี้หรือ อีกอันหนึ่งก็คือ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ที่เอาใส่แผลที่มัน
เป็นฟอง
เนาะ ตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นี้ คือใช้ ในข้างขวดมันมีเปอร์เซ็นต์บอกให้แต่เราลดลงมาครึ่งหนึ่ง ที่อาจารย์ใช้นะลดลงมาครึ่งหนึ่งแต่พวกนั้นอ่ะส่วนมากจะใช้กับพวกเมล็ดเล็กๆพวกเม็ดพริกเม็ดอะไรอะ อะไรอะตัวกัญชงก็ได้ไอ้พวกเม็ดเล็กๆอะ เม็ดกล้วยไม้เม็ดอะไรเนี่ยคือเอามาฟอก เสร็จแล้วสมมุติว่าใส่ลงไป ตัวนี้เนาะ แล้วเราก็ฟอก
ใส่เยอะไหมคะอาจารย์สัดส่วน
อาจารย์ใช้10%ค่ะ 10% 10% 10% ก็คือน้ำในเนี้ย สมมติว่ามันมี200อาจารย์ก็ใส่ไป20ใช่ค่ะ ใช้เวลาประมาณ15นาทีไม่เกิน นะคะไม่เกิน10 ถึง 15นาทีก็ฟอก นี่ก็เอาใส่ลงไป เราก็ทำเป็นเข้าตู้แล้วไง
อันนี้อยู่ในตู้แล้วใช่ไหมคะ
เป็นเข้าตู้แล้ว
สมมติว่าอยู่ในตู้
สมมติว่าอยู่ในตู้แล้ว
แช่
ทีนี้ตรงเนี้ย นะ ว่ามันยาวมาก นี่ปุ๊บสมมติเขย่าฆ่าเชื้อเวลาเขย่า อย่างนี้นะคะไม่อย่างนี้นะ
อุ้ย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น บาริสต้าหนุ่ม เห็นอย่างนี้ก็ตามอยู่นะ เขย่า อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอย่างนี้
ใช้เวลาเขย่า15 นาที
ประมาณ15 นาทีค่ะไม่เกิน
ตอนแขนเราก็จะเล็ก
เนาะแล้วเราทำ2 ครั้ง ครั้งแรก 10% ครั้งสอง 5% ลองเขย่าดูไหมคะลองเขย่าดูไหมคะ
พี่
ลองเขย่าดู
เขย่า
ลองดูไหมคะ ดูเหมือนง่ายนะ
หมีชอบ สั่นดีๆนะพี่อันนั้น
อันนี้แรงไปแล้วค่ะเป็นบาริสต้าแล้ว
เอาให้มันหมุน
เขาให้เขย่าก็ไม่ได้แกว่งหัว
ว่าทำไมมันถึง แบบค่อนข้างที่จะเขาเรียกไม่ค่อยได้รับการคัดเลือกเพราะเขายื่น
15 นาทีเขย่า
เราก็ไม่รู้ไอ้ตายแถวๆเนี้ยมันเป็นเนื้อเยื่อเจริญที่ยาวออกมาแล้ว แทบจะได้ใบอ่อนแล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวจะพาตัดดู ว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไง
ขั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในตู้
15 นาทีเอาให้พอเฮ้ยอย่าหมุนไปหมุนมา
ใบมีดอันเดิมนะมีดที่ตัด คัตเตอร์ก็ได้ค่ะ ยังไม่ใช้มีดผัดอ่ะเดี๋ยวขอใบมีดเดิมก่อนค่ะ จริงๆควรดับไปใช่ไหมคะ
เป็นด้านเดียว
อันนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้กระดาษมารองเลยแทนที่ดิบก็ได้นะคะ แต่กระดาษนั้นเราก็ต้องไปแบบ นึ่งฆ่าเชื้ออีกอยู่ดีค่ะเราเอามาใช้ได้หรืออีกอันนึงก็คือแผ่น อะไรคะสแตนเลส ได้แต่ไม่ใช่เขียง เขียงใช้ไม่ได้นะ แผ่นสแตนเลสนะคะเพราะว่าเขาเวลาราดอะไรนะแอลกอฮอล์เขาก็จะทำความสะอาดได้ทั่ว ตอนนี้เราก็
มันจะหกใส่หัวอาจารย์
นี่ตัดแต่งให้เขาดู
ไป
ถ้าหนอนจะดีก็คือให้เล็กกว่านี้ใช่ไหม
กล้วยหัวหมุนแล้ว
จะดีกว่า หน่อยังที่ยังไม่โผล่มามากนะคะ ตัวนี้มันอันนี้หน่อมันจะ หน่อมันจะแก่แล้ว อันนี้คือ ต้องตัดแต่งอยู่ข้างนอกอยู่นะคะ ยังไม่เข้าในตู้นะคะ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเอาใส่ขวด นั่นแหละค่ะเขย่าเขย่าเขา ทีนี้อาจารย์จะทำให้ดูว่า ทำไมเนี่ยยาว
แต่ตัวนี้ยังไม่รู้ว่ากล้วยอะไรใช่ไหม
ทีนี้
ไม่รู้
เนี่ยค่ะ ผ่าให้ดูเฉยๆนะคะไม่ใช่ว่าผ่าอย่างนี้นะ ว่าทำไมเพิ่งว่ามันอายุมาก จ้า
ใช่ไหมคะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ที่จะเอาคือส่วนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือส่วนลงวุ้นเหรอ
อันนี้คือส่วนที่ให้ดูนี่คือยังใหญ่ไปนะ
ยังใหญ่
ยังใหญ่ไปนะ จริงๆคือตรงนี้ค่ะเล็กๆ
ที่จะลืม
ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่านั้นยังใหญ่ไปนะคะต้องเล็กๆตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ต้องมี
กล้วยหมดป่าแล้ว
ไม่หมด นี่ค่ะเห็นไหมว่าพ้นมาหน่อยใหญ่ๆอ่ะจริงๆใช้แค่เนี้ย
หน่อยนึงใช้ได้เยอะอยู่
รู้งี้เอามาแค่นี้พอ
หยิบมาแค่นี้เลยเนาะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
คือต้องคีบเอาใช่ไหม
ต้องคีบเอาค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเอา คอนเซ็ปต์แหลมยิ่งแหลมกว่านี้
คือมาเป็นต้นเดียว
ที่จะทำให้มัน มีมากๆต้น
เนี่ยค่ะแต่นี่มันเป็นครึ่งหนึ่งไงจริงๆถ้าทำเต็มคือตัวนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
อันนี้สาธิต
ในสาธิตให้ดูว่าข้างในอ่ะที่อาจารย์เวลาตัดให้เห็นอ่ะมันคือตัวเล็กๆจริงอ่ะดูเลยตามขั้นตอนอย่างแบบเด็กๆ
นี่คือล้างตาม step
ล้างตาม step มาใช่ค่ะ
อุ้ยทำไมเห็นตัวเลข
เรียบร้อย
เราไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
อันนี้เป็นการตัดเนื้อเยื่อ ไม่ได้ตัด
อะไร ทำไมเราเห็นตัวเลข 90
90 ไลน์หน่อยนะ
ผมเป็นใบหวยดอก
มันใบหวยเลย
ขอป้าย
บ้านขูดหวย
ใช่ใช่
เนี่ย
ไม่อยู่
มีไปแล้ว
ค่ะที่แบบว่าพักที่อาจารย์
ใช่
อันนี้ต้องมาผ่าน
ทีนี้
นี่คือของจริง
ก็จะ
เมื่อกี้คือสาธิตทำจาก
ถ้าเพลง
ไม่รู้
นี่ขั้นตอนอะไรคะอาจารย์
ทีนี้ที่จะเริ่มฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเครื่องมือ จะหยิบออกมาแล้วค่ะเพราะตอนนี้คือเราฟอกไปหมดแล้วนะ
พูดถึงเราต้องทำไง
ออกมา
ไม่สวย ถ้าทำได้ไม่สวย มันเอาไปต่อยอดได้เยอะ
จำไว้ทุกครั้งนะคะทำอะไรเสร็จเราก็ต้องล้างเครื่องมือก่อนทุกครั้งทีนี้เสร็จแล้วเราก็ไปไว้ข้างนอกตู้ อย่างเมื่อกี้มันมีสองอันใช่ไหมคะ การตัดชิ้นเนื้อเยื่อค่ะ
ตัดชิ้นเนื้อเยื่อ
ค่ะตัดชิ้นเนื้อเยื่อค่ะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ เราก็จะใช้ อุปกรณ์ที่เรา
เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม
ทั้งแต่ที่มีใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงคู่เอาไม่ได้
เป็นการตัดชิ้นเนื้อเนี่ยเราเอาขาดเราล้างก่อน
ไม่รู้ อ๋อ
นะคะ ไม่ไฟมันลุกถ้าตัดไปทั้งอย่างนี้ก็คือไหม้หมดนะแล้วก็
ชิ้นเนื้อมันจะร้อนด้วย
วอร์มหน่อย วอร์มหน่อย แต่ถ้าทำจริงนี่รู้สึกลวกหลายครั้งทำใจแป๊บนึง ที่เอาวางไว้ตรงนี้2อันเพราะว่าเวลาเราตัดเสร็จนะคะเราจะเอาไอ้ชิ้นส่วนที่ไม่เอาเราไปวางไว้อีกที่หนึ่ง
อ๋อ ทำที่เราใส่ถุงมือแถวนี้เลย
อาหารสุกยังคะ เราก็ตัดแบบดูกะดูว่ามันอยู่ตรงส่วนที่เป็นยอดที่สุดเนาะ จบแล้วอีกนิดนึง หอมจัง นี่ค่ะเห็นไหมคะว่ามันเป็นเกล็ดเนาะ นี่ค่ะลอกออกมาเป็นเกล็ด แต่ทีนี้เป็นตาที่ใหญ่นะ นะคะเกล็ดชัดเนาะ เป็นหน่อที่มีเกล็ดชัดที่สุดนะคะ
มันปอกเปลือกออก
อืมมหัศจรรย์มาก
แต่เคยทำแบบ อันนี้ลองดูแล้วแบบมันไม่ปนเปื้อนเชื้อเฉยเลยนะ
เชิญไปเลยเป็นกลางแล้ว
ก็เหลือเท่าเมื่อกี้ใช่ไหมไอ้
อืม
นี่ค่ะเห็นไหมเกล็ดมัน ชัดไหม ก็ลอกออกมาเป็นเกล็ดตาที่ใหญ่มาก
เหมือนเราปอกเปลือกออกไป ต้องใจเย็นเนาะ
แต่ถ้าตัว
ทำไปเรื่อย
กุหลาบอะไรพวกนี้มันจะเกล็ดมันจะน้อย
ต้องใจเย็นนะ
ๆ
กุหลาบใช้ตายอด
ตายอดได้ค่ะตายอดตาข้างกุหลาบ นี่ค่ะ เห็นไหม ก็ลอกมาเรื่อยๆ
อย่า
อาจารย์จะพยายามเอาสิ่งที่ไม่ใช้เนี่ยเอาออกบ่อยๆค่ะไม่งั้นมันก็เท่ากับมันจะปนเปื้อน นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังมีเกล็ดแต่ถ้าเรามองดีๆเนาะ เนี่ยเราลอกเกล็ดตรงนี้ก็ได้ มันห่ออยู่ค่ะ ทำบ่อยๆมันก็จะชินมองออกว่าปีกมันอยู่ตรงไหน ค่อยๆหั่นนะคะถ้าหั่นเร็วเกินบางทีมันพลาดไปโดน ลองไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยใกล้แล้วค่ะ อันนี้มัน ยังมันจริงๆลอกอีกแล้วนี่ เอากล้องโทรทัศน์ลอกกล้อง
ต้องมีแว่นขยาย
แล้วเอาตรงปลายสามเหลี่ยมนั่นใช่ไหมคะอาจารย์
จริงๆตัดออกอีกแล้วนี่ ตัดออกได้อีกก็ตัดค่ะสมมติว่าตรงนี้นะมาดูมีช่องข่าวหลายช่องมากเลยค่ะ จับภาพหน่อยนะคะตอนนี้ ผู้สื่อข่าวอยู่ตรงไหนคะ มาจับภาพตอนคนถ่ายภาพหน่อยค่ะท่านรองคะ
โชว์นอครับ
เนี่ยค่ะกำลังจับภาพกันใหญ่เลยค่ะ
กำลังโชว์หนอ
ถ่ายภาพคนถ่ายภาพหน่อยค่ะ
กล้วยทั้งต้นได้แค่นี้
ค่ะ ห้ามให้มันออกจากไฟ
คนเล่นไฟ
ข้างในก็จะเป็นผงวุ้น
ฆ่าเชื้อทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็หยิบใส่เลยค่ะ
หยิบใส่ไฟ
หยิบใส่ไฟเลยค่ะเอ้าไม่ใช่
ไม่ต้องถลอกนะครับ คือเราแกะออกจน
นี่
นี่ค่ะ
ยังเลยไฟไม่ดับเราไปจุ่ม
นะฟึบเลย
ไฟยังไม่ดับเราไปจุ่ม
เรียกว่าระทึกจนลืมหิวข้าวเลย
เห็นไหมคะ เก็บภาพทันไหมคะท่านรอง นี่นะคะ เห็นสังเกตว่าอาจารย์จะไม่เอาปากขวดออกจากไฟนะคะ แต่นี่ก็ลนเฉยๆนะคะไม่ใช่ไปเอาซะแบบพลาสติกเบี้ยว
คนเล่นไฟ
เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
เอาไปแตะนะครับ
กล้วยทั้งหน่อได้แค่นี้
จับฝาดูมันจะร้อนๆหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราลนไฟ โอเคไหมนี่คือในตู้